คลิปนี้มีสองเรื่องนะครับ นี่ครับ เรื่องแรก ไปดู นาปังผมนะครับ สองล็อกนี้ครับ ผมโยนเอานะครับ นาผม ส่วนไกลๆนู่นนาข้างๆครับ ทำนาหว่านตม น้ำเริ่มมาแล้วครับ เหลือพรุ่งนี้กับมะรืน ผ่านนาผมรั่วนิดหน่อย ให้ดูบรรยากาศค่ำๆนะครับ เรื่องที่สอง เรื่องแมนยู เดี๋ยวผมต้องเอาโลโก้แมนยูติดด้วยนะครับ คลิปนี้ เรื่องแมนยูนะครับ มันเป็นเหี้ยอะไรกันครับ เปลี่ยนบ่อยจังเลยโค้ช ผมยกตัวอย่างสองคนนะครับ ที่ผมจำได้ อาร์เตก้า มาคุมอาร์เซนอลใหม่ๆก็เละเทะนะครับ ผ่านมา สี่ห้า ปีดูสิครับ ผลงานเขา เจเก้นคอปนะครับ คุมทีมเป็ดมาใหม่ๆก็ทะเลถลาย ไม่เป็นรูปเป็นทรงนะครับ ดูสิครับ เขาคุม สี่ห้า ปี บอลเขาเป็นรูปเป็นร่างมีทรง แต่แมนยูผม เป็นที่อะไร ปีหนึ่ง ปีครึ่ง หกเดือน เปลี่ยนโค้ชตลอด โค้ชเขาทำงานนะครับ เขาต้องวางแผนระยะยาวนะครับ ค่อยๆสร้างทีมไป แต่แมนยูผม ถ้ายังไม่ยกเลิกวัฒนธรรมเปลี่ยนโค้ชก็ไม่ไปไหนแล้วครับ อีกอย่างที่ผมดูนะครับ ถ้าจะให้ดี ก็แนะนำส่วนตัวของผมนะครับ ถ้าใครเห็นต่างก็เม้นแย้งได้นะครับ เม้นแย้งได้ แผงกองหน้านะครับ ไม่ค่อยประสานงานกัน ไม่ใจกว้าง สักแต่ยิง ไม่ว่าชุดไหนนะครับ ตั้งแต่ชุดเก่าแรดฟอร์ด กานาโช หรือคุณย่ามาใหม่ เอมเบอร์โม กองหน้าแมนยูมาไม่ได้เกิดแล้วครับ แผงหน้าซ้ายขวาแย่งยิงหมด ไม่ค่อยจ่าย ไม่ค่อยป้อนบอล ไม่ค่อยใจกว้าง ต้องปรับปรุงนะครับตรงนี้ แผงหลังผมดูมานี่ สิบกว่านัดนี่เริ่มเข้ากันนะครับ หลังกับกลางเริ่มเล่นดีขึ้นแล้ว จะเปลี่ยนโค้ชอีกแล้วครับ โอ้ เหลือจะเชื่อ ไม่รู้จะได้ใครมานะครับ ในความคิดของผมนะครับ โค้ชเก่าบาเยิร์นนะครับ นาเกลมันนะครับ ถ้าจำไม่ผิด โค้ชบาเยิร์น โค้ชเยอรมันนะครับ ทำบอลดีครับ แก้บอลเก่ง ถ้าผมอยากได้จริงผมก็จะได้นาเกลมันแหละครับ กับอีกตัวหนึ่ง ซาบี้อลอนโซ่แล้วครับ ซาบี้หรือเปล่า อลอนโซ่หรือเปล่า ซาบี้นี่แหละครับ ผมจำได้ ชื่อสั้นๆนะครับ ถ้าได้สองคนนี้ก็น่าจะไปได้ดีครับ ส่วนชื่ออื่นๆที่มีข่าว ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อย ไม่เคยคุมทีมใหญ่ๆนะครับ ที่ผมมอง โอเคครับ วันนี้สองเรื่องให้ดูนากับบนแมนยู เดี๋ยวจะไปเพิ่มสติ๊กเกอร์แมนยูให้ ครับผม